อะไรรหัสเรา
เผาทุกคนเลยอ่ะ
ผม confirm นะครับว่าไม่มีใครหาผมเจอแน่นอน เพราะว่าบางทีเขาอาจจะไปหาคนอื่นแทน
แหมจับน้องรหัสได้เหรอวันรู้เนี่ยเจเจเลยใช่ไหม
จริง
จริงเลย
น้องมีแฟนแล้ว จับฝัน
อย่างที่พี่บอกไว้เลยไหมเนี่ย
ฮะ ไหวไหมเหรอไหว แต่ไม่ได้เอาตังค์มา
อย่างพี่ก็200แล้วบอกใคร บอกชื่อเรียกมาเลย
อยาก
จะไปหาประวัติกันไหมเก่ง
เฮ้ยไอ
เอาแมมเอาแมม ไม่เห็นเลย
รออะไรรอตรงเนี้ยเหรอ
อ่า อันนี้บรรยากาศรับน้องนะครับเพิ่งทำเสร็จ